สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผมนะครับ OverBoot ในวันนี้เราก็อยู่ในเกม Splatoon ครับ ผมขอเปลี่ยนชื่อนะครับ คือผมเรียกผิดมาโดยตลอดเลยเนี่ยผมเพิ่งรู้นะครับ มีเพื่อนๆนะครับมาคอมเมนต์นะครับว่าเขาเรียกกันว่า Splatoon นะครับ ผมก็อ่านว่า Splatoon มาโดยตลอด ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ทำให้ทุกคนรู้จักชื่อที่ผมเรียกผิด ก็จริงๆเขาเรียกว่า Splatoon นะครับ ซึ่งมาจากคำว่า Splash แล้วก็คำว่าตูนนะครับ จำชื่อนี้ไว้นะ ชื่อเก่าลืมไป <laughs> ในวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น online match เลยแล้วกัน สิ่งที่แตกต่างจากคลิปก่อนนะครับ ก็คือผมจะเล่นอาวุธถังน้ำครับ ถังน้ำสาดสงกรานต์ครับ ไม่ใช่ขันนะ ถังน้ำครับ คือก่อนหน้านี้ผมได้ลองเอาไปเล่นดูนะ แบบลองเล่นในเลกูล่านี่แหละ แล้วก็ลองเล่นประมาณเท่าไหร่สัก 3-4 ตาก็อ๋อโอเคมันเล่นอย่างนี้นี่เอง ผมไม่นึกว่าไอเทมอย่างเงี้ยมันจะเล่นสนุกมากๆอ่ะ เดี๋ยวพอได้เล่นเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดู อ๋อแล้วก็ในวันนี้นะครับ ก็จะมีด่าน2ด่านใหม่นะครับ ซึ่งเขาเปลี่ยนทุกๆวันนะครับ ก็เราจะไม่เห็นด่านก่อนหน้านี้นะ คราวนี้ก็จะเปลี่ยนด่านไปแล้ว ในวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นทั้งหมด2แมตช์นะครับ รออีกคนนึงก่อน เลเวล ก็โอเคอยู่ครับ ไม่เหมือนครั้งก่อน <laughs> ยังมีเลเวลไล่ๆกับเราอยู่นะครับเลเวล13 มากฎกติกาเหมือนเดิมนะครับ ก็คือการสาดหมึกให้ได้มากที่สุดครับ แล้วก็แย่งกันว่าหมึกของใครมากที่สุดใน map ครับ งั้นมาดูกันครับว่าถังน้ำนั้นมีดีอะไรบ้างครับ เริ่มกันเลยครับ นี่สาดครับสาดสาดสาดถังน้ำนี่ผมก็ชอบมันแบบมันพุ่งไปข้างหน้า เหมือนยิงกระสุนไปเลยอ่ะมาครับงั้นเราก็ไปกับเพื่อนครับที่ถือ Gatling ครับเปิดทางก่อนครับโอ้โหดูเหมือนว่าจะไม่ปลอดภัยครับสาดไปทางซ้ายก่อนแล้วกันนี่สาดครับสาด อยู่ไหนอยู่ไหนกันนี่สาดเปิดทางครับอ้าวอยู่นั่นเหรอ นี่เราต้องล่อครับล่อด้วยการเปิดสีครับ อยู่ไหนนั่นไงโอ้โห sniper ยิงมาครับหลบได้ยังไงล่ะ นี่ ulti เต็มครับ ulti ของเรานะครับ ก็จะเป็น ระเบิดนะครับปาได้รัวๆครับจนกว่าเกจเวลาจะหมดครับ อ้าวเฮ้ยมาจากไหนวะ <laughs> Splash Roller โอ้โห เดี๋ยวต้องเอาคืน นี่ดำไปก่อนครับ เรารู้นะว่านายอยู่แถวเนี้ย มันให้ความรู้สึกเหมือนแบบ เคยไหมครับเคยแกล้งเพื่อนไหมครับที่อยู่ห้องน้ำอย่างเงี้ยแล้วเราก็สาดน้ำเข้าไป ในส้วมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อย่าขวางทางสินี่นะไงล่ะเก็บไป2หลบไปหลบไป สาดครับสาดถ้าเกิดในระหว่างสาดน้ำเนี่ยแล้วมันน้ำไม่มีเนี่ย ถ้าเกิดเราปาถังได้นี่มันจะแจ่มมาก <laughs> แบบเวียงถังทิ้ง <laughs> อะไรอย่างนี้ เอาระเบิดน้อยหนาไปกิน มันใช่ผมตรงนี้แหละน่าจริงด้วย sniper ครับ มา ulti ครับนี่ปา bomb รัวๆครับ ปามั่วครับมีเวลาก็ปาให้หมดครับแต่ที่เหมือนเราเห็นสีเขียวผ่านหน้ามาไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน โอ้อะไรวะทำไมข้างหลังมันเขียวปึกอืออย่างเงี้ยโอ้ยข้างบนข้างบน เนื้ออะไรล่ะเอามาอีกตัวหนึ่งเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไม่ทันสาดไปได้แค่ถังเดียวเอง จากที่ผมดูนะผมต้องสาดถังน้ำเนี่ยทั้งหมดประมาณ2ถังถึงมันจะตายมันก็เหมือนท่า KO ดีๆนี่เองอ่ะ ไงเจอแล้วเจอแล้ว นี่มา remap ไหมล่ะ remap ไหมล่ะโดนไป ไหนมีตัวเหรอไหนทางขวาปะ ไหนวะ เอ้ยโอ้โหอะไรมา เนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนเราสาดน้ำแกล้งเพื่อนเลย <laughs> มันสาดว่าเป็น เหมือนทิ้งบอมลงมาแล้วมันก็เป็นหยดใหญ่ๆด้วยนะ สถานการณ์ในตอนนี้เราโคตรได้เปรียบอะ <laughs> เดี๋ยวดูตอนจบนะนี่ผมสาดไปทั่วเลยครับเอา สาดได้ก็สาดครับตอนนี้ เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเจอละนั่นน่ะนี่ยิงเข้าไปบอมบอมบอมนี่รัวๆเลยเอาไปมาตอนนี้เหลือ20วิสุดท้ายครับผมรู้สึกผมหิวการฆ่าเหลือเกินผมต้องล่าเหยื่อไหนอยู่ไหนกัน นั่นไงเจอแล้ว sniper นี่แน่นี่แน่2ฮิตตายเอาอีกตัวหนึ่งเหรอ เอ้ยเอ้ยไปไหนไปไหนไปไหน รอด้วยน่าตายไปเลย <laughs> โอ้ตอนนี้มันเอา sniper อีกตัวใส่ไปอีกศพหนึ่งเรียบร้อยครับ โอ้โหกินขาดครับเห็นแค่ map ก็รู้แล้วว่าใครชนะ 56% นะครับกับ 24% นี่ เนี่ยชอบมากตอนมันชนะคงถังโอ้เท่ด้วยครับมีสายเอวนิดหน่อย ฆ่าไป7ครับตาย2ตอนนี้สายฆ่าจริงๆครับแต่ว่าผมก็พอผมเล่นถังน้ำเนี่ยผมรู้สึกว่า ผมบ้าน้อยลงนะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ปืนกลละมั้งเพราะปืนกลมันดูรัวๆมั้งมันเลยดูแบบเหมือนสู้ได้อะแล้วมันทำให้ศัตรูติดชะงักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถังน้ำเนี่ยมันแบบมันสาดทีละถัง2ถังอะซึ่งแบบฮิตหนึ่งปุ๊บผมว่าศัตรูอาจจะยังไหวตัวทันก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้นะมันเป็นความรู้สึกของผมเอง โอเคงั้นเราก็รอห้องก่อนนะครับมาอีกตาหนึ่งตาสุดท้ายกัน ก็เล่นก็ซ้อมไปหมด 3-4 ตานะก็รู้แต่ทางอ๋อมันเล่นอย่างนี้นี่เอง เฮ้ยแต่มันสาดสนุกดีอะ แต่ตอนที่ผมเล่นถังน้ำนะผมก็รู้สึกว่าเหมือนตัวเองเป็นบอสอะแบบว่าเราสาด2ทีตายอะใครเข้ามาดิเอาดิมา2ทีตายเข้ามาดิ แต่ผมก็ดูแล้วมันก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะแพ้ sniper นะ เริ่มมาแล้วครับสูงๆเริ่มมาแล้ว13 14 29 47 50 50 50 50อะไรวะเนี่ยมันแล้วมัน <laughs> balance มากเลยแต่ว่ายังไงตอนเข้ามาครับมันก็สุ่มหมดเลยนะ มาครับต่ออ้าวได้อีกด่านหนึ่งครับมาคลิปนี้คุ้มเลยครับได้ตั้ง2ด่านครับเพราะมีแค่2ด่านนะ มาเริ่มกันเลยครับเราเป็นสีม่วงนะครับ นี่ไปทางนี้ดีกว่า สาดน้ำร่องครับสาดสีน้ำร่องสงกรานต์ครับสงกรานต์ นี่โหนี่แจ่มเลยครับ มุมอย่างนี้ครับโอ้โหสาดลงครับสบายๆเลยครับ นี่สาดลงสาดครับ เฮ้ยอยู่ไหนวะเอ้ยทางขวาทางขวานี่โอ้โหไม่ทัน โอ้แต่เพื่อนเราก็ช่วยฆ่าไว้ให้นะฮะมันตายพอดีเลย เอาใหม่เอาใหม่มา ไหนเพื่อนอยู่ไหน ฆ่าไปด้วย มาแล้วจ้า อยู่ไหนเอ่ยเฮ้ยข้างบน ไหนวะ เสียวจังเลย <laughs> ผมไม่ค่อยชอบ roller แต่ว่ามันก็เป็นเป้านิ่งดีๆนะ อุ้ยระเบิดอ๋อระเบิดเรานี่หว่า ไหนวะอยู่ไหนอยู่แล้วอยู่แถวเนี้ยฮะ อยู่ไหนนี่ไง <laughs> ได้ด้วยว่ะสุ่มสาครับ <laughs> สีเขียวตอนนี้สีม่วงได้ล้อมไปหมดแล้วดูสิมีแต่สีม่วงทั้งนั้นเลย <laughs> ว่าแต่มันอยู่ไหนวะเนี่ยหายไปไหนหมด นี่ อยู่ไหนเอ่ย กำแพงนี่ไม่นับนะครับเรานับแค่พื้นนะครับ เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนมีปะ มันเขียวๆเนี่ยอ๋อไม่ใช่อ๋อมันยิงจากข้างบนนี่หว่าเราก็นึกว่ามันอยู่ มาปาระเบิดนี่อยู่ข้างบนนะใช่ไหมนี่ปาบอมรัวๆเลยอะ เฮ้ยข้างบนนี่หว่าสองตัว มันไม่ลงมาเหรอ ต้องเก็บรายละเอียดครับตรงไหนที่มันยังไม่สาดเราก็สาดครับ ถึงช่วงเวลาของสงกรานต์แล้วเพื่อนมาสาดในส่วนที่ยังไม่ได้สาด ไม่มาเลยเหรอเอ้ยไม่โผล่มาข้างล่างนี่เจอแล้วนี่ไงนี่ไงสองฮิตตายเอ้ยถอยถอยถอยโอ้โหถอยไม่ทัน <laughs> แม่งมาอย่างกับแบบว่าคุณมีเวลาเพียงแค่3 วิเท่านั้นในการถอยโอ้โหถอยไม่ทัน ต้องรีบไปด่วนนะครับตอนนี้ <laughs> เหมือนจะแพ้เอา เฮ้ยโอ้โหอะไรวะเพิ่งลงมาแม่งเอา roller ไถหน้าเราเลยลงมาพอดีมาตอนนี้เป้าหมายอันดับแรกของเราก็คือ roller เลยเอาแม่งก่อนเลยมีเวลาอีก1 นาทีครับ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ลงมาอยู่ไหนโผล่มา เราขอ rematch หน่อย roller มาหน่อยมาหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า <laughs> แม่งไม่มีเวลาหายใจเลยแบบอยู่ๆก็โผล่มาเฮ้ยมาแล้วเหรอวะ แล้วแม่งก็เข้าข้างหลังด้วยนะแม่งไถมาแต่ไกลอ่ะ rematch หน่อยขอ rematch ขอ rematch 30 วิครับนี่เนี่ยอยู่ตรงไหนไอเอเลี่ยนอยู่ไหนเอเลี่ยนนี่เนี่ยอยู่นั่นเหรอสายเข้าไปครับอ๋อมันตายแล้วนี่หว่า เอเลี่ยนอยู่ไหนเอเลี่ยนอ๋อหมึกหมด สายครับสาดเฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังเดี๋ยวเปิดทางก่อน นี่เนี่ยเฮ้ยเข้ามาดิเข้ามาดิ สาดนะเว้ยอะไรอะไร จะทำอะไรจะทำอะไร เอามาแล้วครับ เวลาจะหมดแล้วปาระเบิดรัวๆครับอย่างนี้ มีเท่าไหร่ปาให้หมด แบบปา เฮ้ย โอ้โห สีเขียวมาแต่ไกลเกือบแล้วครับ เกือบตายแล้ว ใครเป็นฝ่ายชนะครับ โอ้ห่างแค่ 3% ครับ โอเคครับสำหรับคลิปของ Splatoon นะครับก็จบลงเพียงแค่นี้นะฮะ วันนี้ผมเล่นถังน้ำเดี๋ยวครั้งหน้าครับก็จะเล่นอาวุธอื่นบ้างนะครับ ผมชอบนะถังน้ำเนี่ยรู้สึกว่ามันรัวดี <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากเลยสำหรับคลิปแรก โอ้โหผมไม่นึกว่าจะมีคนชื่นชอบขนาดนี้ขอบคุณทุกคนมากครับแล้วก็สำหรับเกม Splatoon นะครับก็อาจจะนานหน่อยนะครับในครั้งหน้าแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ